แล้วเพิ่นเอาไปเอาให้อีกอันหนึง
อิหยัง
ตอนนี้
สบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พาน้องมินนี่มาหาย่าเพิ่น
มาตลาดก็เลยแวะมาเลยมันสักกะบ่มีเวลาดอก
ท่านพ่อย่าปิ้งปลายังมีปลาตัวหนึ่ง
มันอยากเข้าซะบ่
อยากเข้าอยู่ ถ้าอยากย่าที่เอาปลาขึ้นมาปิ้งน่ะ
ปลาเอียง
ปลาดุกเนาะปลาดุกตัวหนึงเขาว่าจงไว้ให้ป่นเขาลงตึงแหวานมันบ่ได้ บ่ได้แต่ก้อย
กินอยู่ข้าวนะ
กินอยู่เลย
โอ้ยกินลูกชิ้นไปสองสามอัน <coughs> มาดิปะลุงนี่มันลูก หันดีๆ หันไปเบิดจังซี่ก็สิ อีหยังคือหนกขี้ละแต่หนกงามๆแม่ซอนน่ะ เอ๊ะ ไปสิขี้ขลาด กินอิ่มแล้ว กินว่ะ กินอีก
เพิ่นลงค่ำมันหนาวกับป่านนี้
ปลานะ
แต่ว่ามันบ่มีเพิ่นว่าสมอบ่มีปลาบ่
น้ำบกเลย
บ่บกลึกเขาลงยังเพียคอ
เพชรอยู่นะ
น้ำก็ยังหลายคือเก่านั่นแหละเนาะ
หลายคือเก่าสบายดีพี่น้อง ร้านเช้ามา
ให้ย่ากินนำมึงบ่ซื้อหยังมาฝากมันเร็ว
กินโลด
จะมีหยังในตลาดก็ปิ้งไก่
อันไข่มดแดงบ่มีบ่
นี่เห็นอยากจะบอก
คือจะ
ไข่มดแดงบ่
คนในบ้านได้เขามาขายจะเขาขายจะเขาสิ
เออมีบ่เฮ้ย
ทง20 บาทแต่เก่า
ผู้เขาเจ้านั่งขายในใกล้ทางนะ
เออเขามีมาขาย
เออไข่มดแดง
อืม
ข่อยนำบ่เห็น
ชุมเขาเหนียยากค่ะแล้ว จะเจ็บจะเหม็น
ทั้งเจ็บทั้งสมปี <laughs> ไข่มดแดงแย่นี่เอง
ให้เช้าขายแห่งหน่อย
บ่หลายนะไผขายก็ <coughs> บ่ค่อยหลายดอกเนาะ
บ่20 บาทก็10,000นี่แหละ
เป็นจังได
แพงนะ
ไปแล้วแม่ลอย พายาไปซื้อไข่มดแดง
ไปย่างขึ้นไปโลดไปซื้อของเขา
ข่อยก็สิไปซื้ออันน้ำยาปลาพานุ่ม
บ่ลงก้นน่ะบ่มัน
บ่เลย
บ่เอาไปก็เจ้าสิได้กินหรือบ่
ซื้อน้ำมาแม่นให้บ่
ให้เรียกไปเอาน้ำให้ทุก10 บาท แก้วเอง
มันบ่ได้ไกลเนาะไปแก้เอาเองใครกว่า
เอง
จุกกระตุกเขาน่ะโอ้ยที่แท้ซื้อพร้อมกันเฮ้ยกำไว้เลย
ของกลาง อันนี้แม่นกระตุกใหม่บ่หรือกระตุกเก่าเฮาเองบ่น่ะ
ตุก
กระตุกเจ้าของเองเนี่ยซื้อ
เองนะ
มินนี่
เขายังตุกหนึ่งบ่ เข้าใจซื้อเพิ่มเลยบ่เอา30ตุกตะกี้ว่าเอาสองตุกแล้วเนี่ย ดึงเขาแน่
โอ้ยสองตุกก็กินอยู่3 เดือน
สอง
โอ้ยมันก็บ่ฮอดเลยเอออันนี้ของเขานำ
ยังอันนึง
บอกคือไปกินแล้วอยู่เทิงพู
อยู่ในเฮือนตัวเองว่าสิมาถามหมู่เนาะ
จะกินหยัง
กินแล้วก็อย่านะ
กินน้ำ
น้ำมันได้ในล่างน่ะก็มีเลย ในล่าง
ไปไป
ไปบีบกินนะ
ไปเบิ่งนกเอี้ยงพร้อมอยู่ไสนกเอี้ยงอะ
เอี้ยงได้ว่าบ่เป็น
<laughs> เบิ่งสิเอาจอกให้
ไม่ได้ก็ว่าบ่เป็น
เอาสีใดเอาสีใดจอกนี่
เอาสี
เอา ล่าง
ล้างซะก่อนเด้อ
อิหยังลูก
งัว
ขี้หัวเบิ่งเบิ่ง
เอางัวขึ้นมาผูกไป
เอา
มันเป็นเอา
เฮ้ยมีชื่ออีกพุ่นนะมิน
แม่มัน
มินนี่ ชื่ออีก ล่างแล้วจอกนะ โดยโดย พี่ๆมาย่างอยู่หน้าเฮือนก่อนเร็ว พาเบิ่งเฮือนดู มา บ่เห็นเฮือนเฮิงเลยนี่
เออ เจ้าบ่มาแต่เทื่อ
<laughs> เฮือนงามมันบ่มีคนอยู่
เออเจ้าก็บ่อยู่
เออแม่นเบิ่งแหน่ทางหน้าก็ติดอันนี้โคมไฟก็มี มีฮอดหอยเต็มอยู่ เพราะบ่มีคนอยู่โอ้ย ให้ข้อยซะเด้อลอย
บ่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 
เอ้าข้อยสิมาอยู่กันให้
เพื่อนข่อยมันตัวเองข่อย
เฮือนเจ้าเห็นนะเจ้าบ่มาอยู่ เจ้าก็ให้ข้อย
บ่
<laughs> คือว่าบ่ม่วนได้อลูก
เฮือนงามบัดบ่มีคนอยู่เฮ้ย
บ่ม่วนนะขนมนะ
<laughs> เบิ่งแหน่ไปเบิ่งดูสเตนเลสนะคือมีแต่ทองเต็มอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ป๊าดโธ่เขาเจ้าสิมาปล้นก็บัดนี้แหละ
ได้ขี้นกกันเลยลอย
<laughs> ขี้นกเนาะ
ได้ขี้นกกันแหละ
นกมันก็มาอยู่อยู่
โอ้ยผมว่าเขามันสิโดดบ่แล้วนะ
เต็มผาหมดเลยเนาะเออจนอันนี้มันอันนี้เนาะ
เอ้า มันงะบ่ล่ะ
เบิ่งแหน่พี่น้องไม้พวกเขาเจ้าตีใส่นี่ พังหมดเลย
แต่ตีไม่นะ
แม่นมันคือเป็นอันนี้เนาะ
มันหนักเลย
มันหนักกันหังนกบ่
เออ นั่นแต่ว่ามันจะหนัก
เออเนาะ
แล้วมันตะปูน้อยแน่เนาะตะปูสั่นแล้วมันก็เลยดอนเนาะ
แม่น โอ้ยมันคันว่ายังบ่พอปีส่ำเฮ็ดนี่เนาะ
สิพอปีนะ
มันก็แล้ววังเมื่อกี้นี่ บ่องบ่ได้เฮิงปานใด
มันจับน้อยๆแล้วมันก็เลยดอน
อ๋อนี่พี่น้อง
ทางเทิงพุ่นน่ะคือกัน
มีแต่มันสิตกพุลงมาใส่หัวเด้อกันเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้
เขาตอก
ย เฮือนน้องมินนี่
เอาไปก็ถึงเนี่ย แต่ว่า จุดคันไดตั้งเป็น
อ้าว
ตอกได้
แม่นแล้ว
ตอกตั้งนี่เลย
โอ้มี
ไม่นะก็ง่าย นั่นแหละสาวเป็นนั่นบ่ได้งะเนาะงะแต่นี่ว่า
เอองะแต่สนนั่นแหละ คันทางนี้น่ะงะหมดสองสน
ทั้งนั้นก็งะทั้งเทิงหัวน่ะก็ดี
โอ
แม่อันนั่นเจ้าก็
้
มีได้ไหน
เข่าคือกันนั่นแหละ มียามท่านได้เกือบเข้า
อืม
มันก็ยังจื้ออยู่เนาะจื้อไม่นี่อยู่
<laughs> มันยังจื่อ
นี่มันยังจื้ออยู่ได้เลย
<laughs>
เฮ็ดกันน้อง
มันบ่ลืมบ่ลืมเจ้าของ
เออบ่ลืม ยังจื้ออีลอยอยู่
ว่านะ
แต่ไม่ทำไม่
โอ้ย ทางนี้ก็
บ่ได้มาใกล้มา
แตกพี่น้องนี่
เออ
ลืมกันและเชี่ยวน่ะ
ทางนี้ก็แตกตรงนี้นะ
กอดขึ้นแล้วจ้อยก็ว่ออยู่
ลืมเชี่ยวแล้ว เชี่ยวพึ่งนั่นน่ะ
<laughs> ไปแม่ไปอยู่น้ำยาเด้อจังไปเล่นน้ำเสี่ยวเด้อ
น่ะเชี่ยวกับพ่อว่าอยู่พุ่นพุ่นเลี้ยว
เพื่อนพุ่นเพื่อนประกวย
เห็นบ่เชี่ยวนี่งานประกวด
ไปแม่แล้วก็อยู่น้ำยาเลยอีร้อยก็
มาจะว่ากันเฮ้ย
<laughs>
จับมือกัน
เอิ้นมาได้ไหม
Video.Guru
อิหยังเอ้ย เบิ่งแน่อันนี้มันออกมาเลย น่ะ ถอนออกมาเลย
โอ้ย เอาปล่อยมันขมุดมากินเลยนะสิเลย
โอ้ยบ่แล้วเป็นหวัดน่ะ
อุ้ยข่อยจ้ะ
ผู้ พึ่งอยู่กับ <laughs> อันผู้
ใช่
พู้น
อยู่ข้างหลังเครื่องบ่
เด้น่ะนั่งอยู่ในกระไดน่ะ
แม่นบ่
เออ
อีหยังออกเลย
เด้อันไม้เรียบอิหยังเขาผู้เขาตีนี่ มีแต่มันสิโยดลงมาถึงหัว นี่ๆเห็นบ่ งะออกมาเลย
ปูหน่อยตีมันก็ออกแล้ว
เออ เอาแต่พูดง่ายเขาก็ย้านมันแตกล่ะวะ
กระจอนมัน
อุ้ยทั้งคอยก็คือกันทั้งคอย
ผู้โยนมาเลยนี่ก็ได้
เออ
ง่ายแล้วนี่ตอกสองเทื่อ
สร้างเขาว่ามันบ่ดีสร้างเขาว่ามันบ่ดีบ่เท่าไม่เขาว่า
อ๋อ
ในช่วยจะตายบ่ช่วยจังบ่ว่า
<laughs>
กูซื้อทั้งละเศษนึง70 บาท
แพงเด้ออันนี้เนาะ
โอ้
ตอกแล้วมันร้อนตอกแล้วมันร้อน
คันว่าไม่กูก็ซื้อแป้นถ้าเอาละเนาะ
โดย
เออฉันไม่เนี่ยมันบ่โยดบ่เขาบ่
ทางเขาว่าว่าเวลามันถือแดดแล้วมันอ่อน
เออมันก็สิแม่นแต่ว่ามันโยดนะ
เออ
ถ้าว่านักอันนั้นมันก็บ่ได้โยด
ค่อย
เนาะ
ลงมา
หางนกมันพอสิหนักหยังเนาะ
อ่ะ
โอ้ยทั้งนกกับเต็ม
เป็นหนักอีหยัง
หลุดเพื่อเจ้าของมาอยู่หลุดไม้อันนี้สิออกหมดแหละ
คอยละว่ามันสิได้อัน
เออ
เพ้อๆนี่จะได้ซื้อแป้นมาเฮ็ดไหม
แม่น
เขาตอกให้กระเทื่อนึงละได้อันนี้นะ
แม่ แล้วมัน ดูมันโดนออกไปเลยนะ
อือ
เออทั้งหัวก็ดอนออก
มัน
กันซื้อไม่นะแหน
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง
แน่นั่นแหละทางไม้เห็นบ่ทางน่ะทางหลังใหญ่
โอ้ยพอจะตายบ่
อืม
ย้อน
จังบ่ว่า
มากินเลย
กูซื้อนะมันบ่ได้ถือได้ว่ะ
เพิ่นว่างาม
เจ้าพึ่งอะไร
เออ
น่ะ
เฮ้ย
มันงามเพิ่นว่าก็เอา
พวกมันขมุดนะเฮ้ย
นี่ อันนี้
อ้าว
โอ้ยเขาว่า
ไป
หางนกก็หลายอีหลีอันนี้เนาะ
ผู้แลกาอยู่อีหลีผู้แล
โอ้ หางนกก็หลายอันไม้เพิ่นก็โยดเลย
อือ ทางนี้ก็
ป๊าดโธ่
น่ะมันเริ่มโดด
มันก็เป็นนำหางนกแน่ก็บ่จักเลยอันนี้ก็จนเด้ง
หมุดกว่านี้เฮ้ยเชียว
อันนี้ก็
ฟู้
เข้าเต็มอายะอยู่นี่
ใส่ว่าใส่ใหม่นะได้ดอง
สิแตกหมดเลย
เพิ่นบ่เอาหยังมาจกออก
ตัวได้ว่าใส่ใหม่
โอ้ยแอร์เพิ่นก็
แหมเพิ่นนี่
<laughs> หางนกเต็มอยู่
แล้วใหญ่เมื่อติดโอ่งไปซะมันเละ
บ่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 
มันมีคนนอน
เออเจ้าเว้นมาอยู่
อา
มาอยู่ใช่ไหมยำหยาเจ้าสะ
<laughs>
เงื่อนกับเงื่อนก็บ่เป็นเงื่อนเจ้าเงื่อนเจ้าก็อยู่วัน
เนาะ เพิ่นโหเนาะ
สูงคน
เฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นอย่าไปยุ่งอิหยังก็อย่า
เออ
เฮือนเพิ่น
อ้วน คันลง
อย่าปากบ่แม่นเรือนเรา
ลูกมาหน่อย
ปะกล้วยพันเห็นปะกล้วยเล่าให้ฟังว่าพันเห็นน้องมิน
มาหน่อยก่อยนี่
พันเห็นน้องมินแล้วพันมาอีหลี
ต่อ <laughs> ต่อไปก็บ่แม่นเรือนเจ้าแล้วร้อยเรือนนก
ให้ยาขายซะ
<laughs>
ที่เจ้าของมาอยู่
เพิ่นมันโดด
มันโยดญ้อนนกก็พอแรง
โยดย้อนนก
โอ้ยมันบ่พอนะดอก
รังนก เออ
ข้าง
โอ้โยดหมดเลยเด้อพี่น้องเนาะ โอ้
จุ่มเอาไม้เนี่ยมันจะเป็นหยังเอาไม้
ทางนี้ก็โดนนะ
บ่ได้ง่าย
ทางนี้ก็โยด นายเจ้าของบ่อยู่แล้วบ่มีไผดูแลบริบัติเนาะ ก็ยาจักหน่อยก็ได้มาอยู่แล้วแหละ
เจ้าเป็นลูกเฮ็ดบ่ได้นะคันบ่หาสร้างเขามันบ่กล้าขึ้น
เออ แม่น เราบ่แม่นช้าง
มันบ่เป็นสร้าง
เออต้นกล้วยเนาะง่ายเลย
สิเอาไปปลูกไสปานสิมีหม้องปลูก
ได้บ่
ให้เห็ดหัวก็บ่เห็ด
เขาบักเขาตัดเลยนี่เรียกตัด
โอ้
แล้วมันโป่ง
เอาตัดเอามันโป่ง
ยาว
อืม
ขึ้นไม้ได้อันนี้นะ
ออกอีล่ะ ยันงัวเหยียบฮักยาวออก
อืม
อย่าออกแล้วลูกมันสิเตะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ใส่
กอกน้ำ มันตายบ่
บอกน้ำ
หัวกอก
บ่ได้ตายแล้ว
อืม
ทีแล้วบ่ได้โหดจะนางนะมันสิตายบ่เลย
มันต่ำ
เป็นตัดอ๋อตัดบ้านก็ไม่ใช่พอได้โหดยังแค่นี้
มาอะไรกัน
มา
แม่นบ่สองบ่
ค่ะ
โอ้ยงัวเขาจะกลัว
เออ นั่นแล้ว
ป่ะลาแล้วพี่น้องขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่เนาะ
จะได้กินข้าวเถอะเลย ถ้าตกก็ ตก
บ่น่าเชื่อว่ามาบัดนี้บ้านเพิ่นจนว่า
อยากไปตู้เอา ก็เด้อ
บ่ยาย
พอแรงพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับช่องน้องมินนี่สบายด
บ่แล้ว กินแต่มื้อวานี